เป็นเครื่องดื่ม
ซ่า
อร่อย
สีดำ
หวาน
มันจะมีสองสูตรมีน้ำตาลกับไม่มีน้ำตาล
มันหวาน
พูดตามผมไหม
เอาผมพูดเหรอผมเบี่ยงก็ได้ขวดมีหลายขนาด
เอาทำไม โลโก้สีขาว
โลโก้สีขาว
อ่า
เอางงเลย
ส่วนมากกินกับไก่
กินกับไก่ซะด้วย
อืม
อิ่มเหมือนฝาสีอะไร
ฝาสีขาว
ของฟิว
ฝาสีขาวเฉย
ฝาสีอะไร
ฝาสีน้ำเงิน
เนี่ยโสเหลี่ยมทั้งคู่
เอา
มีอีกสีหนึ่งสีอะไร
นี่สีเดียว
มันมีสองสีสีอะไร
มีสีน้ำเงิน
กับ
แดง
ขออีกสีหนึ่ง
อืม สีขาว
กับสี
สีแดง
ไม่อย่าขออีกสีอื่น
เอาขาวกับแดงอะแต่ว่าอันเนี้ยมันมีสีขาวผสม
โหวตโหวตโหวตเลยได้ไหม
มันชอบมีเทปพันขวดเทปมันจะเป็นสีอะไร
เทปไหนวะ
เทปพันขวดอะ
สีน้ำเงิน
ผมถามคำถามเดียวปกติอ่ะมันกินกับอะไร
ส้มตำ
ปกติของคุณมันกินกับอะไร
ผมชอบกินอยู่ใน KFC
ยากเลย
คนนิยมกินอันไหนมากกว่ากันสองอันนี้
ฮะ กินอะไร
เออว่ะมันพูดไม่ได้นี่ว่ะ
สงสัยนาย
นี่คือสงสัยอยู่เนี่ยรอคำตอบเนี่ย
มึงถามอะไรกู
เนี่ยมึงถามล่าสุดเนี่ยถามอะไรเนี่ยขออีกคนถามอ่ะชอบกินใส่น้ำแข็งไหม
อ๋อ สี
ใส่
ใส่ดิ
ยังไม่ถาม
ลุงมองกูทำอะไร
นั่นไงมันมีขวดกี่ขนาด
อ่า มันมีหลายขนาด
ประมาณ
มันจะมีประมาณนี้นี้แล้วก็แบบใหญ่
ใหญ่ขนาดไหนสุดจะใหญ่ขนาดไหน
มึงจะให้กูรู้ได้ไงล่ะมันก็ประมาณเนี้ยมึงจะให้กูวัดยังไงอะ
ขอโหวตเอา
เอออะ
โหวต
อิ่ม
กูว่าบักนาย
อิ่ม
ทีหนึ่งสองสาม
สองสาม
ได้เลย
ได้โค้ก
ได้เลย
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่
ฝาสีน้ำเงินกูลืมคิดว่ามันเป๊ปซี่
เออ
เออสีขาวคือเลย
เออว่ะกูคิดว่าเป๊ปฝาเป๊ปซี่เป็นสีขาว